รัก
อืม
มาเร็วจังเลยวะ
ก็เหมือนทุกวันนั่นแหละ เผลอเหอะ ปกติไม่เคยเห็นเข้า
หึ กูว่าเข้าทุกวันนะเว้ย แค่มึงอะไม่เห็น
เหรอ
เออ
แล้ว คณะนิเทศมัน มันมีอะไรดีเหรอ
ก็ มัน มันมีตัวน่ารักอ่ะ แบบ น่ารักเหี้ยเลยอ่ะโอ้ยจนกูแม่งต้องโดดเข้าไปดูทุกวันเลยอ่ะ เออ
อ้าวน้องรัก
มึงรู้จักมันเหรอวะ
เขาชื่อเทมอ่ะเขาชอบมาทัก
มึงฟังนี่นะเว้ย มึงอย่าไปยุ่งกับแม่งอยู่ห่างๆไว้ คนแบบแม่งอะ เจ้าชู้หน้าหม้อสัตว์เออ มันไม่ชอบแบบมึงด้วยเว้ย
โอ้ย มาเร็วอีกแล้ว อย่างนี้พี่ต้องหารางวัลให้เราแล้วมั้งเนี่ย
ก็ปกตินะครับ ส่วนรางวัลอ่ะ ก็ไม่ต้องหรอกเนาะ ผมไม่อยากรบกวนพี่อ่ะ
<coughs> สำหรับน้องรักเนี่ย ไม่มีคำว่ารบกวนนะครับ พี่เต็มใจให้ครับ
อยากแดกตีนแทนข้าวก็ไม่บอกนะ
เอ้าไอ้เสือ สรุปมึงชื่อเสือ หรือมึงชื่อเสือกวะ อะไร
อ๋อมึงคุยกับกูเหรอวะ
เออ
กูขอโทษทีว่ะ พอดี กูฟังหมาเห่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องว่ะ
เอาไงวะ
ก็ไม่เอาไงไงมึงอย่ามายุ่งกับรักนะเว้ย เดี๋ยวได้แดกตีนเจ้าของแล้วหาว่ากูไม่เตือน มึงอะไปเลย ไปดิวะ
งั้น ไว้เจอกันในห้อง มึงเว้ย
เอ้าไอ้เหี้ยนี้เอาน้ำกูไปอีกสัตว์ มึงขำเหี้ยอะไรมึงก็ไปดิวะ
ไว้ก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวก็สายหรอกไอ้สัตว์ โอ้